ล่ะสวัสดีทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ด้วย
โอเค
วันนี้อยู่กับช่องน้องบูเล่นเกมด้วยวันนี้ถ่ายกันสองคลิปเฮ้ยใครใครใครยิงอ่ะโอ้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 มันโปร
ไม่ขึ้นไม่บินยิงทิ้ง
ซึ่งเบียร์ฝ่าเดี๋ยวก็ถ่ายก็ถ่ายคลิปด้วยแล้วกันนะโอ้ยลดเสียงลดเสียง
ยิง ใครอยู่ข้างใน ตาย
<coughs> โอเคเรียบร้อยนะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map ไหนกันดี
ปืนระดับประเทศของแท้
<coughs> แล้วเราก็อยู่แบบนี้กันเหมือนเดิมนะ map เต็มที่เวิลด์ <coughs>
นี่จะบ้านเลยครับ
เราว่าอย่าไปสนใจพี่เอฟฟ้ากันเถอะงั้นเรามาสนใจในเรื่องของเราดีกว่า
เอาการจรวด จรวดไม่เอาจรวด
นี่เลยนะทุกคน ถ้าหากได้ยินเสียงของพี่เอฟฟ้าหรือไม่ก็พี่สเต็ปนี้ก็ขออภัยด้วยเสียงรบกวน
ที่
<coughs> ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเราถึงเล่นตอนตอนทำไมเราถึงถ่ายคลิปตอนนี้ เพราะว่า
ไม่รู้ว่า สถานที่ที่โรงเรียน
เรา เออ ไม่รู้จะพูดไง แต่เอาเป็นว่าเราเล่นตัวนี้กันเถอะ
แต่ว่านะครับเราก็ต้องมารอตายอย่างนี้เนี่ยแหละ
<coughs> ใช่แล้วทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น ลูก
เหนือสัก
โป่ง <coughs> ลูกโป่ง
ปีน้องบูไม่ได้อยู่เซิร์ฟ
สร้างบัล สร้างความบรรลัย
เรา ทำไมจรวดน้องบูเข้าเซิร์ฟเราไม่ได้นะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
สู้ๆ
เอาล่ะทุกคน <coughs> ทุกคนอยากให้พวกเราโชว์เดี่ยวหรือ
ชอบจรวดหรือเปล่า
<coughs> หรือเล่นหรือเล่นกับพวกพวก
อะไร
พวกพวกคนนี้เนี่ย เพราะว่าเราเล่นเดี่ยวดีกว่า
เออไม่มีสิทธิ์ยิงเรา มากันเป็นทีม
นี่เลยนะทุกคนลูอี้ตัวแบกเรา ไม่มีใครจะมา
พี่สเต็ปพวกเขาจะมาลุมเราแล้วระวังตัวด้วยพี่สเต็ป เขายิงพี่สเต็ปเราก็จะแก้แค้นให้ ทำไมจรวดอย่างแรก
อ่าเล่นเบียวโบทกันไหม
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแมปแบบตัดต่อกันนะ
โอเคนะ
แล้วพี่สเต็ปแก้แค้นเขาได้เลย
ตอนนี้พี่ฟ้าก็กำลังถ่ายคลิปอยู่เหมือนกันนะ
ปล่อยล่วง
และเราก็ถ่ายคลิปอยู่เหมือนกัน
ปล่อยล่วงไม่สนลูกใคร
เหลือพี่สเต็ปคนเดียวที่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าพี่สเต็ปไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์
เราชอบสุดเลยตอนถอยแขนขาดหรือตัวขาดครึ่งเนี่ยเบียวโกโจ
เหมือนกับพวกเรา
สวัสดีโกโจ โกโจสกุระยิง อาร์ พี จี
เอาล่ะทุกคนมันสัปซึ่งสัปดาห์นี้เราจะลงไปประมาณสามคลิปเลยนะทุกคน
สปอยหรือเปล่าเนี่ย โกโจตายแล้วโกโจตายตอนจบโกโจตาย
อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะลงทำไม แต่ก็อยากเราอยากลง
อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นการเปลี่ยน ไปเรื่อย
เอาล่ะทุกคน
จนกว่าพวกเราจะเวียนหัว
เอาล่ะทุกคนเรามาฟังพี่ฟ้าบ่นกันเถอะ
พวกเรามาดูกันว่าใครจะอยู่ตอนดึก
ทุกคน
เข้าแบบเรื่อยๆใครอยู่ตอนดึก
ทุกคนรู้ไหมว่าใน Blox Fruits เนี่ยเอ้ยไม่ต้องอธิบายแล้ว
น้องวินอยู่บ้าน
ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ดีแล้วแหละว่าพวกพวกเราเนี่ยได้ไปโลกสองแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนแบบแล้วทุกคนเปลี่ยนแบบเรา stop คลิปอยู่
เฮ้ย
เรา stop คลิปอยู่เร็วเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเปลี่ยน
พี่ฟีฟ่า stop คลิปอยู่ และเราก็ถ่ายคลิปอยู่เหมือนกัน
เปลี่ยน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 
เราก็ถ่ายคลิป
เปลี่ยนเป็น Blox Fruits เร็วเร็วตัดต่อตัดต่อ
ไปไปไปเข้า Blox Fruits เข้า
เฮ้ย
Blox Fruits
เบี้ยวบูทเบี้ยวบูทเร็วเร็วเร็ว
บายบายบายนี่คือเบื้องหลังของนี่คือเบื้องหลังนะทุกคนเบื้องหลังเบื้องหลังการถ่ายคลิปของเพียวฟ้า
<laughs> รู้ได้ไงเร็วเร็วเร็วทุกคนมายืนเรียงกระดาน
อ่ะซึ่งเราก็ถ่ายคลิปอยู่เหมือนกัน เอาล่ะทุกคนนี่คือเบื้องหลังการถ่ายคลิปของพี่อัลฟานะทุกคนตอนนี้เรากำลังจัดฉากกันอยู่นี่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ทีมนี้นะทุกคนเราจะเป็น นี่แหละนะเรือที่พี่อัลฟาสร้างขอขึ้นหน่อย อ้าขอขึ้นหน่อย
สามสองหนึ่งเริ่ม
อ่า
เอาล่ะพวกเราก็มาอยู่กันที่แบบนี้พวกเรากดไปกดไปกดไปเร็วกดไป แล้วน้องบูจะนั่งก่อน
อ่าไม่มี
เอาล่ะใครจะเป็นตัวทดลองของงูตัวนี้
เอ้ยเราไม่สน เราไม่สน พี่ฟีฟ่าอยากสร้างเพลงไหมแบบ เอ็มวีอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวเราขอไปจับคนอื่นก่อนก็แล้วกันเราขอไปจับคนอื่น
เอาล่ะทุกคน
<laughs> งูตัวนี้จับได้นะครับ ไปเลย let's go ไปดูเริ่มต้นที่ธงนั้นก่อน
Let's go ชวนเธอมาขยับครับ
โอ้ย อ้าวโอ้ย
นี่เลยนะทุกคนความสามารถพิเศษของเรือของพี่อัลฟาไม่เชิงเรือหรอกมันเป็นงู
อีอะ โอ้ my god อูอูอูอีอาโอ้โหสะบัดหาง
เกมค้าง ว่ามันนี่ได้ไงเนี่ยอุ้ย ตรงสีนี้ไม่มีอะไร
มีคนอยู่ธงขาว เห็นแล้ว
ตรงขาว ตรงขาวเข้าไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราพูดซ้ำ
เอางี้งั้นไปธง ธงไหนดี
เราทำไมเราพูดซ้ำ
น้องบูเป็นตัวทดลองตัวทดลองตัวทดลอง
พี่ฟีฟ้าพี่
ตัวทดลองหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวนะทำไมเราพูดสำเนียงเหมือนเหมือนเพื่อนสนิทเราเลยอ่ะที่สุดในห้องอ่ะเออเพื่อน
น้องบูน้องบูเป็นตัวทดลองหน่อยทดลองทดลอง
ได้เลยนะทุกคนนี่คือความสามารถพิเศษของเรือของพี่อัลฟานี่เลยนะ
ทดลอง ฮ่าฮ่า คนเอฟ เค จะโดนแบบนี้แหละ
ก็แบบนี้
ถ้าเจอผมที่ไหนก็ระวังกันด้วยพวกชอบ
นี่
เอ เอฟ เค เอาล่ะทีนี้ก็ไปเจอกันที่ตรงนั้นเลย
ระวังกันด้วย นี่คือเดี๋ยวเราเสกเรือมาก่อน
ทุกคนเราตัดคลิปอยู่เราตัดคลิปไปที่ธง
เอาน้องบัวอยู่ตรงกลาง
อ่าตอนนี้เรากำลังอยู่เบื้องหลังของของของ
อ่ะทีนี้พวกเราก็มากัน
เบื้องหลังเบื้องหลังคลิปพี่อัลฟา
let's go let's go อะไรเนี่ยสร้างอะไรอยู่ โอ้ เรือชิวชาเหรอ
นอน
ไม่ก็เมา
อ่าหนอนสะพานไหน
อ่า อ่า
เอ้ย นั่นผลล็อกเก็ตนี่
มันจ้าซะเหลือเกิน
อ่าผลพ้ามันจ้าซะเหลือเกิน
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ ฟีฟ่าอะไร ลืมเรือ
อ่าผลล็อกเฮ้ยเราขอเราขอขับเราขอขับ
อ๋อ
อันนี้รถถังเวอร์ชั่นเก่านะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้
หลังรถของ ตู้รุ่นใหม่สุดไม่ได้หรอกรุ่นใหม่สุดโหดกว่า
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่สุด ไปคุณ
ทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนมันจะเป็นทางลับ
มาไปกัน กอง
ใครใครที่ไม่รู้ก็เออเข้าไม่ได้แหละ เออ พวกเรารู้คนเดียว เพราะเราอยู่แก๊งเพียฟ้านั่นเอง ใช่และเราจะ
มาเร็วเร็วเร็วเข้ามาเลยก็บอกเดี๋ยวพาฟาร์ม
นี่คือเรือฟาร์มของพี่ฟ้า
จริงเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูคลิปก่อน
เรากดไปรอเลยนะถ้าน้องบูจะไปน้องบูก็กดเลยเอา พี่สเต็ปรอเป็นตาต่อไปก็แล้วกันน้องเอ้ย พี่สเต็ป reset รอได้เลย
เอาล่ะทุกคน
เอาล่ะนี่คือ
เดี๋ยวดูนะ
เรือช่วยเพื่อนฟาร์ม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่ะเราเป็นเพื่อนตอนไหนเฮ้ยเราตก
ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ
โอ้แกล้งเพื่อนกันแบบนี้นิสัยไม่ดี
เออ
โอ้แย่ง
ช่างมัน เอาล่ะทีนี้พวกเราก็มาอยู่กับ พี โอ วี
เหมือนต้องภูผา มันต้องภูผาเพื่อนรักของเราที่เป็นผู้ชายเออ
ไม่รู้ ไม่แล้วผมสร้างผลโมจิ
มันก็สนิทที่สุดเราขอนั่งเราขอนั่ง
อะไรอ่ะ
ไอ้ก็สนิทที่สุด
เปียโนเดอซอรัสเปียโนเดอซอรัส
ที่นั่งเรา โอ้ยที่นั่งเราพี่สเต็ป
กดสร้างเรือของ เฮ้ยเราขอรีวิวเรือก่อน
ไม่ทันแล้ว
มาออกออกก่อนออกก่อน ออกมา
อันนี้เรือโมจิของพี่อัลฟา
โอเคพวกเรานั่งกันไว้ก็ได้แต่ระวังตายก็พอ
อันนี้เรือโมจิของพี่อัลฟานะ
เพราะมัน โหดมาก
เอ้ยเอาออกไป
ห้ามนั่งเด็ดขาด
ออกไปที่นั่งเรา
เอางี้เราให้นั่งคนหนึ่ง เราให้นั่งคนหนึ่งใครนั่งได้ก่อนคนนั้นก็ได้ไป
นี่ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะเราก็นั่งได้
Let's go
นี่เลยนะเรือโมจิของของเบียฟ้านี่เองเรือไร้ประโยชน์ ไม่รู้จะสร้างมาทำไม โอ้ยนี่โมจิแดง
มันคือผลโมจิเออ ก่อนลงก็ขออูอีอาอูอีอา
โอ้ยนี่ไม่เหมือนเพื่อนแท้เลยเอ้ยเรารักกระเด็นเรากระเด็น
เอาลงหาแล้ว
ไม่เหมือนเพื่อนแท้อย่างภูผาเพื่อนรักเรา
นี่แหละเราก็เคยกระเด็น
<coughs> ไม่เหมือนเพื่อนแท้อย่างภูผาเพื่อนรักเราเลย
ไปเลย เปียโน เดซอรัส คิดถึงคนกิน
<coughs> ถ้าอยากรู้ว่าภูผาคือใครโปรดติดตามต้อนต่อไปนะทุกคนไม่เอา
ว้าว โอ และนี่คือเรืออะไรนะอ๋อ
พูดตอนนี้เลยดีกว่า
มันเจ็ตซีมอนคืออะไร อ๋อพวกเรา
อุ้ย โกโกวา
โกโก้ว่า
โกโกวาตาเลไปขึ้นรถ
โคซี วิสุวิตา ก็ก็ว่าโคซีวิสุวิตา น้องบูขยับน้องบูขยับพี่สเต็ปชนะเร็วเร็วเร็ว
เย
น้องบูตาน้องบูตายิงยิงยิง
้ ได้ยังไม่ตาย <laughs> เฮ้ยพี่สเต็ปพี่สเต็ปขยับ
ไอ เอฟ เอ ที โอเคอันนี้ต้องช่วยกันบังคับอันนี้คือเรือเอาไว้สองคน
เอาล่ะทุกคนเราจะมาอธิบายกันนะว่าภูผาคือใคร ภูผาก็คือเพื่อนรัก
เร็วเร็วเร็ว
ที่สุดในห้องของเรา
เร็วพี่สเต็ปกดไปเลยกดไปเลยไม่ต้องรอน้องบู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังที่น้องบูกันเออ
โอเคโอเคกระเด็ก โอ้โหอันนี้เอาไว้นั่งสองคนนะเนี่ย
น้องบู
พี่แต่เป็นการควบคุมเครื่องยนต์ส่วนเราเป็นการควบคุมอันนี้อ่ะที่สเต็ปควบคุมก่อน พี่สเต็ปห้ามกดอันนี้
มีสเต็ปขับไม่เป็น
เอางั้นเดี๋ยวขอบินก่อนเรียโนเดอซอรัส
ภูผาคือเพื่อนรักที่สุดในห้องของเราซึ่งเป็นเขาเป็นผู้ชายฮะ
นี่แหละนี่คือเรือสามัคคี เกมสามัคคีกันชัดๆ
แล้วก็ไม่เฮ้ยรีบไปก่อนที่ด่านจะโหลดรีบรีบรีบ
ก็ขอชื่นชมดีบอสมากที่สามารถ ทำโกโจได้
ใครอยากรู้ประวัติใครอยากรู้ประวัติเพื่อนภูผาบ้าง
อาจจะยังทำไม่ได้ เรียโนเดอซอรัส
ใครอยากรู้ประวัติเพื่อนเพื่อนภูผาบ้างเพื่อนเราอะ
เราไม่เป็นไร เพราะเราจะเอาน้องบูลงน้ำก่อน
เรายังอยู่ดี เฮ้ยใครทำเครื่องพัง
เราเอง
เว โอ้ไม่เหมือนเพื่อนแท้อย่างภูผาไม่ไม่ทำร้ายเราโอ้โอ้โอ้เพื่อนไม่แท้
อันนี้มันไม่สามัคคีกันแล้วมันไม่สามัคคี อะไรอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่เรือสามัคคีของแท้
อืมเราอยากเล่นกับภูผาแต่ภูผาไม่แย้มาสักทีอ่ะ
วันนี้พวกเราเนี่ยจะมาแข่งกันสร้างเรือกันนะไฮไลท์เลยไฮไลท์ในวันนี้
ฝากถึงภูผาด้วยถ้าภูผาเข้ามามามาดูคลิปนี้
แข่งกันสร้างเรือเลยอย่างแรก
ก็ฝากด้วยนะว่า ชื่อ Roblox ของภูผาชื่อว่าอะไร
กดแล้วก็เอามาวาง
ทุกคน
ตอนนี้เราทำเป็นวางอยู่ตอนนี้เราทำเป็นวางตอนนี้เรา stop คลิปเลยทุกคนเปลี่ยนแบบอีกรอบ
เบื้องหลังเบื้องหลังทุกคนเบื้องหลังเบื้องหลังการทำคลิปของเพียวฟ้า
อย่ามาเฉลยนะ
เข้าสู่โหมดเบื้องหลัง
ใครๆเขาก็ทำแบบนี้แหละขนาดกบเลียนหลามยังทำเลย
เข้าสู่โหมดเบื้องหลัง
เอามาต่อไปเอาแบบอะไรดี เคเจไหม
เออ
เค เจ
เฮ้ยไม่เอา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 เคเจละเดี๋ยวเลิกเป็นเพื่อนกันอีกเดี๋ยวเจอเรื่อง
ฟรีออฟไลน์ เอาฟรีออฟไลน์
ไม่ใช่ซะหน่อยเกมบั๊กน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมยิงปืนกันไหม
ไหนอ่ะไม่เห็นจะไม่เห็นจะเข้าเกมดี มาให้เราเรียกบ้างดีกว่าฮิเราขอเล่น
ออฟไลน์
เดี๋ยวจอยตามเรามานะจอยตามเรามา
บ้าง <coughs> ว่าแล้วต้องแบบนี้
โอเคเข้ามาโอที่แข็งกรีที่สุด โอ้
แบบใหม่อีกว่าอะไรเนี่ย
อ่าแมปใหม่
ทำไมทำไม มันเข้ามาแบบใหม่
โอ้ยนี่นี่นะครับแมปใหม่ แมปใหม่เหมือนแมปเก่า ทุกคนเราจะมีคำถามมาให้ ถามมาให้ตอบคำถามแล้วเราก็จะถามไปด้วย คิว แอนด์ เอ ที่สร้างขึ้นมาเองคำถามแรกก็คือชอบวงอะไรตอบมาเลยก็คือวงโฟร์อี
ทำไมครับเก่งตอนท้าโลกันจังแต่เราไม่
วงที่สองก็คือวงบัสนี่แหละเออ ชอบดูคลิปที่ไหนที่สุด
เออแต่
ชอบดูไม วงโฟร์อีโมไมส่วนส่วนเฮ้ยหาเรื่องโอ้โอเกมปิดคลิปนะทุกคนเบื้องหลังไม่แค่นี้แหละเจอกันซีโอเกม
ไม่แน่นอน